Cherprang TV
ท่าอะไรเนี่ยอู้เอาท่านอนเลยเหรอ ได้ด้วยเหรออู้ สุดยอด เฌอปรางกระโดดเหมือนจิงโจ้โอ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 ้ฮึโอ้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 
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
เล่นสไลเดอร์ให้เพื่อนๆดู กับตุ๊กตาเหรอ มีตัวอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะเลยฮะ
ลิง
อ๋อมีลิงด้วย ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกว้าว
เอาไว้กินกล้วย
ฮะ
ลิงไว้กินกล้วย
ลิงเอาไว้กินกล้วยโอ้ลิงมันชอบกินกล้วยใช่ แล้วมีตัวอะไรอีกคะ
ทำไม ไม่เก็บไม่ได้
แกะไม่ได้เหรอได้ยัง
จะได้แล้ว
ได้แล้วอันนั้นมันรัดคอได้ด้วยใช่ไหมนั่น อ่ะไปแล้วไปแล้ววิ่งไปวิ่งไปอีกแล้วจะไปโชว์ท่าอะไรเนี่ยอู้เอาท่านอนเลยเหรอ ได้ด้วยเหรออู้ สุดยอด โอ้โหสุดยอดมากเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ จริงอะ โอ้โหเฌอปรางเล่นสไลเดอร์ด้วยท่านอนลงมาว้าว สุดยอดโอ้โหเพื่อนๆดูนะ นี่ใส่ชุดโกโกวาด้วยมาเล่นสไลเดอร์เนาะด้วยท่า กอดอกโอ้โห กอดอกอีกแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ พี่เฌอปรางกำลังเอาพี่หมี เอ้า หล่น เอาตัวอะไรอีกเอ้า
พี่หมี
เอาพี่หมี
เอาพี่หมา
พี่อ้อนตัวนั้นไม่ใช่พี่หมีเนาะตัวนั้นเป็นพี่หมา อ๋ออันนี้จะเอาพี่หมี เอาพี่หมีลงมา
พี่หมีเอาพร้อมกันเลย
เอาลงพร้อมกันเลยเหรอลงพร้อมกันกับเฌอปรางกันเหรอได้ด้วยเหรอ
ได้
จริงอ่ะเอาไหนทำให้แม่ดู ทำให้เพื่อนๆดูด้วย ไหนลองสิ ไม่แน่นสไลเดอร์เหรอลูก แน่นแต่จะทำใช่ไหมหนึ่งสองสามโอ้เรามาพร้อมกันเลยจริงๆด้วย
พี่แมว
ต่อไป อันนั้นตัวอะไรคะ
พี่แมว
แมวอ๋ออันนี้พี่แมว ทีนี้จะลงพร้อมกันกับพี่แมวนะคอยดูนะ เพื่อนๆดูนะ ลงพร้อมมากับพี่แมวเลยเอาหนึ่งสองสาม ชิว ลงมาพร้อมกันต่อไปตัวอะไร
ไป จับแมว
โอ้รอบนี้สองตัวเลยเหรอ โอ้โหหมีกับหมากับแมวใช่ไหม โอ้รอบนี้สองตัวเลยอ้าวแล้วเฌอปรางจะนั่งตรงไหนอ่ะ อ๋อโอเคโอเคมา
ไป
ฮะ ขยับไปให้เฌอปรางนั่งด้วย มา
ตัวนี้
สองตัวนี้
อะไรของตัวนี้
<laughs> เอาแล้วสองตัวนี้ล่ะ ทำไงดี เอาหนึ่งสองสามฟิวโอ้มาพร้อมกันเลย
พี่หมี จับแมว
เอาพี่หมีกับแมวไปเลย
พี่หมีหันหน้าลง
เอาพี่หมีหันหน้าลงแล้วก็พี่แมวขาลงใช่ไหม อ๋อ เอาตัวเดียวก็พออีกแล้ว โอ้โห โดดด้วย
ได้ลง
ฮะ
วางนั่งลง
เฌอปรางจะนั่งลงโอเค
ไป แล้ว
อ่ะ
ก็บอกว่าที่หนูอยากได้บอกว่าที่หนูอยากใช้บอกว่าไม่ใช่หมีนะ
<laughs> มีร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังด้วยอ่ะมาฮู้ ต่อไปเอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีโอ้โหทีนี้จะสไลเดอร์ลงมาใส่ตุ๊กตาเลยใช่ไหม โอ้ได้เอามาเตรียมพร้อมหนึ่งสองสามว้าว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 โอ้โหลงมากอดตุ๊กตาเลยว้าวโอ้โห สุดยอดต่อไป
พี่แม่
พี่แมวไปแล้วเหลือลิง ลิงกับมิกกี้เมาส์ยังไม่ได้ขึ้นเลย เหลือลิงกับมิกกี้เมาส์ยังไม่ได้ขึ้นสไลเดอร์เลยเดี๋ยวลิงกับมิกกี้เมาส์เสียใจนะ ไปเลยนี่เอาลิงไปขึ้นเลยโอ้โหสองตัวสามตัวเลยอู้จะเอาหมดนี่เลยเหรอ ได้เหรอ โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้โหเอาหมดนี่เลย โอ้โห เอามาเอาให้หมดเอาให้หมดนี่เฌอปรางมา น่าจะเอาตุ๊กตาทั้งหมดเลยละมั้งเนี่ยแม่หนูยังไม่รู้เลยว่าเฌอปรางจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะเพื่อนๆดูนะ โอ้เฌอปรางจะทำอะไรเนี่ย เอา <laughs> เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งนั่นจริงๆด้วยเอาหมดเลยจริงๆด้วย ดูสิ โอ้โห ว้าย <laughs> พุก้าหล่นมาแล้ว อู้ ต่อไปตาเฌอปราง <laughs> โอ้เฌอปรางนอนเลยเหรอจริงอ่ะ มาหนึ่งสองสามว้าย ว้าวโอ้โห โอ้ โอ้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  โอ้ นอนกระโดดทับด้วย สุดยอดเลย นี่ก็เล่นตามภาษาเด็กๆนะคะ
ว้าว
ไปอีกไปอีกเอาอีกรอบนี้ อะไรรอบนี้อะไรเอาหมดเลยใช่ไหม เอ้ยไม่ก้มด้วยยืนเก็บ ยืนเก็บเอาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะทั้งหมด
โอเค
โอเค โอ้กระโดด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 เหมือน จิงโจ้ เฌอปรางกระโดดเหมือนจิงโจ้โอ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 ้ฮึโอ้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  ไปเอาอีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วก็สไลเดอร์ลงมาพร้อมกันเลยนะ
โอเค
ไปอีกรอบนึง ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวนี่ กระโดดจิงโจ้มาด้วย ดึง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 
พี่หมาเลย
โอ้ทำท่าอะไรอ่ะโอ้โหไม่ใช่ไปทำท่าอะไรอีกอ่ะ เอามาหนึ่งสองสาม เอา เอาหนึ่งสองสามไปฟิว ต่อไปตาเฌอปรางนะเพื่อนๆดูนะ เอาขึ้นบันไดผิดขั้น ถูกก็ยัง โอเค อันนี้จะเป็นท่ากอดอกเมื่อกี้นอนลงมาแล้วตอนนี้ท่ากอดอกเอาเร็วมาหนึ่งท่านอนทำแล้ว อ๋อเฌอปรางจะเอาท่านอนอ่ะโอเคโอเค ชอบมากกับท่านี้ท่าใหม่เพิ่งหัดเล่นหนึ่งสองสามจู้
ไม่แรง
ไม่แรงโอ้มันไม่แรงมันไม่แรงเอาใหม่หนึ่งสองสาม แรงยัง โอเคโอเค
ไปลื่นเลย
ฮะ
ลื่น
มันลื่น อ่ะโอเคถ้างั้นคลิปนี้น้องเฌอปรางขอตัวไปเล่นสไลเดอร์กับตุ๊กตาของน้องเฌอปรางก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆน่ารักน่ารักสนุกนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ